ยังไม่น่าจะตาย นะเสร็จแล้วพอกลับไปบ้าน พ่อแม่ ก็ตาย บ้านปราสาท บ้านที่ ใหญ่โตก็ถูกเผาเพราะเกิดไฟไหม้ตายหมู่หมด เหลือตัวคนเดียว นะเสียทั้งพ่อเสียทั้งลูกเสียทั้งผัว นะ แทบจะ ไม่เป็นผู้เป็นคน บ้าจนกระทั่งเสื้อผ้าหลุดลุ่ย นะ ผู้คนก็ ไม่เอาด้วย แต่เมื่อมาพบพระพุทธเจ้านะพระองค์ท่านก็มีกุศโลบาย ในการที่จะพูด ให้ได้สติ นะ พอ นางปตาจาราได้สติขึ้นมา พระองค์พูด และสอนธรรม ประเดี๋ยวเดียวนะ ไม่นานเลย ก็บรรลุธรรมเป็นโสดาบัน แค่เวลาช่วงประเดี๋ยวเดียวจากคนที่ คุ้มคลั่งเสียสติ กลายเป็นอริยบุคคล เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มาก ในเวลาต้องเรียกว่าไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำเปลี่ยนพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ อันนี้ ส่วนหนึ่งก็เพราะ แรงผลักของความทุกข์นั่นเอง ความทุกข์นี่มันเกิดขึ้นกับนางปตาจารา พอมีคนมาสะกิดให้เห็นว่า โอ้ธรรมชาติหรือชีวิตมันเป็นอย่างนี้เอง เกิดสติและปัญญาเข้าใจ มันวางทันทีเลยนะ มันวางไอ้สังขารทั้งหลายทั้งปวงที่เคยยึดไว้ พอรู้ว่าไอ้ที่ไปทุกข์ทุกข์ทุกข์เนี่ยก็เพราะความยึดความติดความยึด ความหลงนั่นเอง นะ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามีพระพุทธเจ้าเป็นผู้ชี้แนะแต่ ปัจจัยที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือความทุกข์ที่เข้ามาผลักดันจนกระทั่งแทบจะ เป็นคนบ้านั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาเราเจอความทุกข์เนี่ยเราอย่าไปผลักไสมันนะอย่าไปกลัวอย่าไป กลุ้มอกกลุ้มใจกับมัน นะ มีคนเขาบอกความทุกข์นี่ไม่ได้มีไว้กลุ้ม นะความทุกข์ไม่ได้มีไว้กลุ้ม ความทุกข์มีไว้แก้ นะ นั่นก็ถูก นะความทุกข์มีไว้แก้ นะ ความทุกข์ มีไว้เพื่อที่จะกระตุ้นให้เราเกิดปัญญาเพราะเมื่อเราเกิดปัญญาแล้ว เราก็สามารถจะแก้มันได้ ฉะนั้นเจอความทุกข์ทีไร อย่าไปนึกเสียอกเสียใจอย่าไปนึกตีอกชกหัว นะแต่ให้รู้ตระหนักว่าเนี่ย เรากำลังได้การบ้านมาแล้วเพื่อที่จะให้เราแก้ นะ ไม่ว่าจะเป็นทุกข์กายก็ดีทุกข์ใจก็ดี นะ คราวนี้จะแก้ได้อย่างไร นะ การที่จะแก้ได้เนี่ยมันต้องอาศัยทั้งกายและใจเนี่ยช่วยกันแก้นะ ความทุกข์เนี่ย ธรรมชาติ ให้ความทุกข์มาก็จริงแต่ขณะเดียวกันก็ให้กายกับใจเรามา เพื่อที่จะเป็นเกลอเป็นสหาย ในการที่จะแก้ความทุกข์ นะ มันต้องไปด้วยกัน นะ ใหม่ๆแล้วก็ แก้ด้วยกายก่อนนะเช่นการกินอาหารการดูแลรักษาตัวให้ดี นะ การมีปัจจัยสี่พอเพียงอันนี้เป็นการแก้ทุกข์ในส่วนกาย แต่ว่าอย่าไปหยุดแค่นั้นนะต้องไป ฝึกเรื่องของใจ นะให้ใจเนี่ย มีธรรมะใจนี่มีสติกำกับนะเมื่อกายกับใจได้รับการฝึกฝนด้วยดีแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยได้ ขอให้ไปด้วยกันอย่าได้ละเลย นะอันใดอันหนึ่ง นะ แม้กระทั่งการออกกำลังกายถ้าเราออกกำลังกายเป็นนะมันไม่ใช่เป็นเรื่องของกายอย่างเดียวนะมันเป็นเรื่องใจด้วย อย่างที่โยมนี่มาฝึกโยคะกันเนี่ย คนที่ฝึกโยคะเป็นก็จะรู้ว่าโยคะนี่มันไม่ใช่เป็นเรื่องของสุขภาพกายไม่ใช่เป็นเรื่องบริหารกาย บางคนไปเข้าใจว่าฝึกโยคะเพื่อให้ทรวดทรงสวยงาม นะ อาจารย์โยคะบางคนก็เขียนหนังสือแล้วโฆษณาไว้ในหนังสือว่าเป็นอาจารย์โยคะที่ รูปร่างสวยที่สุดในประเทศไทย นะแบบนี้ก็มีนะไปโฆษณาอย่างนั้น นะที่จริง ฝึกโยคะเนี่ยเราไม่ได้ฝึกเพื่อสุขภาพกายหรือเพื่อ ความสวยงามของทรวดทรงอย่างเดียว นะแต่ว่าเพื่อฝึกใจด้วย นะ ถ้าเราฝึกเป็น นะ กายเราก็ ผ่อนคลาย ใจเราก็สงบมีสติมีสมาธิ การฝึกโยคะมันไม่ได้เพื่อให้เรารู้กายอย่างเดียวแต่เพื่อให้เรารู้ใจด้วย นะ นี่ถ้าเราเข้าใจเนี่ยถ้าเราเรียนรู้เรื่องโยคะมากขึ้นเราก็จะรู้ว่าโอ้ ร่างกายที่แข็งแรงนะมันเป็นร่างกายที่ยืดหยุ่นนะ กายที่แข็งแรงเนี่ยมันต้องยืดหยุ่นได้ นะบางทีเราไปนึกว่าความยืดหยุ่นนี่มันหมายถึงความอ่อนแอ ไม่ใช่ ดูอย่างหลังเราเนี่ยหลังของคนฝึกโยคะที่ดีเนี่ยคือหลังที่อ่อนหยุ่น หลังที่อ่อนหยุ่นเนี่ยจะเป็นหลังที่แข็งแรง คือไม่เจ็บไม่ป่วยง่าย ตรงกันข้าม คนที่หลังแข็ง จะก้ม นะ จะก้มจะโค้งก็ปวด ไอ้หลังแบบนี้เนี่ย ไม่ใช่เป็นหลังที่ดีนะ หลังแข็งกระด้างนี่ไม่ใช่เป็นหลังที่ดีแต่เป็นหลังที่ป่วยที่อ่อนแอ ตรงนี้เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง เราก็ได้เรียนรู้ว่า ไอ้ความแข็งแกร่งเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงเรื่องดีเสมอไป นะบางทีความอ่อนหยุ่นเนี่ยมันกลับกลายเป็น สิ่งที่ดีมากกว่า ก็เมื่อคนที่มีอำนาจเนี่ยนะคนที่มีอำนาจไม่ใช่เป็นคนที่แข็งกระด้าง นะพูดจากระโชกโคกห้าว แต่หมายถึงคนที่ รู้จัก คนที่อ่อนโยนนะ สามารถที่จะยืดหยุ่นกับสถานการณ์ต่างๆได้ ไอ้ความอ่อนโยนเนี่ยมันมีพลัง มันสามารถที่จะรับน้ำหนัก รับภาระได้มาก ไม่ใช่แค่หลังอย่างเดียวนะที่ว่าหลังที่อ่อนยุ่นแล้วเนี่ยจะสามารถรับภาระได้เยอะ เราดูสะพานเนี่ย สะพานทำไมต้องโค้ง สะพานที่แข็งแรงต้องโค้ง นะเพราะความโค้งเนี่ยมันทำให้รับน้ำหนักได้ดี สะพานที่ตรงๆเนี่ยมันไม่ค่อยเห็น นะ มันต้องโค้ง ความโค้งเนี่ยมันมีพลัง ความโค้งนี่หมายถึงว่าความอ่อนโยน ความยืดหยุ่น นะ จิตของเราก็เหมือนกันนะจิต คนเราจะมี จิตที่ดีเนี่ยคือจิตที่ยืดหยุ่น ยืดหยุ่นหมายความว่ายังไงหมายความว่า ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหน นะก็เป็นสุขได้ก็ปกติได้ ไม่ว่าจะเดินกระทบกระแทกยังไงก็เป็นปกติได้ ไม่ว่า เจอสิ่งที่น่าพอใจสิ่งที่ไม่น่าพอใจ ก็เป็นสุขได้ จิตของคนที่ไม่ยืดหยุ่นเนี่ยที่แข็ง ตึงเนี่ยเป็นยังไง ก็คือจิตที่เรียกว่า รับรู้ได้จำกัดนะ จะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อกินของที่อร่อยจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อได้ฟังเสียงที่ไพเราะ แต่ถ้าเลยไปจากนั้นแล้ว สุขไม่ได้ละมันมีแต่จะทุกข์อย่างเดียว แต่จิตที่ยืดหยุ่นเนี่ยคือจิตที่เรียกว่าจะเจออะไร ก็อยู่ได้สบายมาก จะนอนที่ไหน ก็สบายมาก จะกินอะไรก็อร่อยทั้งนั้นนี่คือจิตที่ยืดหยุ่น นะ จะมีคนด่าหรือจะมีคนชมก็เป็นปกติได้ นะสามารถที่จะปรับตัวให้เป็นปกติได้ไม่ว่าจะเจอ อะไรก็ตาม นะ ฉะนั้นให้เราเข้าใจนะว่าเนี่ยเวลาเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้มาฝึกให้จิตของเราเนี่ย แข็งตายตัวหรือคับแคบ แต่ฝึกให้จิตของเราเนี่ยยืดหยุ่นได้ ในทุกสถานการณ์ สำเร็จ ก็เป็นปกติ ล้มเหลว ก็ไม่ทุกข์อะไร นะ มีคนชมก็ปกติ มีคนด่าก็ไม่ทุกข์อะไร นะ นี่แหละมันเป็นอาการของจิตที่เราควรจะฝึกเอาไว้นะแล้วเราก็จะเป็นสุขได้ และถ้าเราฝึกอย่างนี้นะฝึกทั้งกายและใจให้ไปด้วยกันก็คือว่าเมื่อเราฝึกโยคะ กายเรายืดหยุ่นอย่างเดียว กายเราไม่เพียงแต่ยืดหยุ่นเท่านั้นแต่ว่าใจเราก็ยืดหยุ่นตามไปด้วย มีความ พร้อมที่จะเผชิญกับทุกสถานการณ์ได้อย่างเป็นสุขอย่างเป็นปกติ นะถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ย นะ มันจะช่วยทำให้ชีวิตของเราเนี่ย ปลอดโปร่งทั้งกายและใจ และกายและใจมันก็จะช่วยกันนะมันจะช่วยกัน ถ้าเราฝึกกันให้ดีพอเวลากายแย่ นะใจก็ช่วยดึง ให้กายเนี่ยฟื้นขึ้นมา คนที่เจ็บป่วยแต่ถ้าใจนี่ปกติสบายๆนะ ไม่เร่งรัดไม่เครียดไม่กังวล ร่างกายก็ดีขึ้นตามลำดับนะ โรคบางโรคนี่ไม่มียารักษาอย่างเช่นหวัดเนี่ยแต่ถ้าหากว่าเรา รู้จักวางจิตวางใจให้ดีไม่เคร่งเครียด